สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา เปิดกล่องสุ่มอันละ
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
ร้อยแปดสิบเก้านะคะ
ฟังก่อนมีอะไร
อุ้ยทุกคนพี่ว่าอันนี้หูฟัง
เขาบอกว่ามี
iPhone
iPhone
แล้วก็มีหูฟัง
มีหูฟังเราสั่งมาจากใน Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูนะว่า
อะไรละร้อยแปดสิบอะไรละร้อยแหล่หลีอะไรละร้อยแหล่
เปิดออกมาจะได้อะไร
นี่ ต้องคงหญิง
อ่ะอัลฟ่าเปิด
โอเค เดี๋ยวพี่จะเปิดเลยนะ พี่จะเปิดเลยนะ แต่ให้คุณแม่เขาไอ้นี่ก่อนโอเค ก่อนที่ก่อนที่เราจะเปิดนะคะ แต่ตอนแต่ถ้าคุณทุกคนอยากสั่งทุกคนก็สั่งเลยนะคะ ต้องให้พ่อแม่ตัด เอาใช้คัตเตอร์กัดนะคะ ห้ามให้เด็กตัดโอเคนะ
เดี๋ยวชี้ร้อยแปดสิบ ได้อะไรอ่ะ ได้ที่ชาร์จแบต แมว โดนหลอก
ดูเลย
โดนหลอก ไม่มีอะไรบูเบ ได้อะไร ได้ที่ชาร์จแบตอันหนึ่งกับสายชาร์จแบตอันหนึ่ง แมว
ไม่เป็นไร
โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บายบุย
เบื่อเลย เซ็ง ห้ามซื้อนะ ร้อยแปดสิบเก้าบาท
โคตรแพง
ได้แค่นี้ ได้อันนี้ กับอันนี้ อะไรเนี่ย สายชาร์จ
น้องคงเก่ง
แมว
นี่พี่มีเพชรด้วย
เพชรด้วย
นี่มีลูกแก้วกับว่า
แล้วก็ฟันพี่เพิ่งหลุด หนึ่งซี่วันนี้เลย เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปทูชิ บ๊ายบาย บ๊ายบายเฮ้ย